Damn.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ประกอบการ วันนี้นะคะไปเจอบทความหนึ่งน่าสนใจมากเลย ก็เลยอยากจะมาแปลให้ฟังกันนะคะ Bringing CBD Gummy on a Flight What you should to know นะคะ คือเราควรจะต้องรู้อะไรถ้าเราอยากจะเอา CBD Gummy เดินทางขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับเรา อ่า นี่น่าสนใจนะ เพราะว่าประเทศเขาเปิดเสรี เราก็อยากจะรู้ว่าประเทศที่เปิดเสรีแล้วเนี่ยนะคะเขามีกฎระเบียบอะไรข้างในหรือเปล่า อ่า ตามไปดูนะคะ อ่า อันแรกเลยนะคะ เขาก็จะให้ข้อมูลก่อนว่า CBD Gummy เนี่ยมันถูกกฎหมายหรือเปล่า อ่า ทีนี้เนี่ย CBD คืออย่างนี้นะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่า CBD เนี่ยนะคะ มันถูกกฎหมายถ้ามันมาจากกัญชง อ่า คืออย่างนี้ค่ะ ในอเมริกาเนี่ย CBD มันมาจากทั้งกัญชาและกัญชงได้นะคะ ทีนี้เนี่ยในการที่จะแยกว่า CBD นั้นเป็นกัญชาหรือกัญชง เขาก็แยกกันตรงนี้ค่ะว่า thc เท่าไหร่ ก็คือถ้า thc ศูนย์จุดสาม เขาก็เรียกว่าเป็น CBD จากกัญชง ถ้ามากกว่านั้นก็เป็น CBD จากกัญชา ทีนี้เนี่ย CBD จากกัญชาเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดทุกรัฐไงคะ ยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาจะเดินทางเนี่ยเขาก็ต้อง make sure ว่าสิ่งที่คุณถือนะคะ ก็ต้องเป็น CBD จากกัญชงนะคะ ที่สามารถเดินทางไปได้ทุกรัฐนะคะ อันนี้อ่าเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องตรวจสอบก่อนนะคะ เอาให้แน่ใจนะคะว่ามันมี ศูนย์จุดสาม thc เท่านั้นนะคะ ไม่เกินอ่านะคะอ่าทีนี้เนี่ยเขาอันนี้ก็คือตรวจสอบก่อนแล้วก็เขาก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าอ่าเวลาจะถือขึ้นเครื่องอะค่ะนะคะอ่าเนี่ยเขาก็มาย้ำตรงนี้อีกทีนะคะ ว่าจะต้องน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม นะ thc ก็สามารถถือขึ้นเครื่องก็ได้ หรือแพ็คลงกระเป๋าก็ได้นะคะ อันนี้คือ bring CBD นะคะ หรือว่าเอ่อ carry นะคะ ไปกับกระเป๋า หรือว่าแพ็ค แต่ว่าถ้าไปฟอร์มอื่นๆนะคะ เขาก็โน้ตให้ตรงนี้ค่ะ ถ้าเป็น oil เป็นครีมนะคะ ตรงนี้พวกนี้ก็ห้ามเกินสามออน ถือขึ้นเครื่องได้ห้ามเกินสามออน สามออนนี่ก็ประมาณประมาณ เก้าสิบมิลลิลิตรอะค่ะนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นปากกา ถ้าเป็น CBD ในรูปแบบปากกา ก็ให้ carry เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถแพ็คลงกระเป๋าได้นะคะอ่าทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มาแบบว่า เรียกทุกคนให้แสดงนะว่าถือ CBD มาหรือเปล่า เขาก็จะ เนี่ยค่ะเขาจะเหมือนคล้ายๆสุ่มอะค่ะ ว่าถ้าเขาเห็นว่าเราถืออะไรมาที่มันดูแล้วแบบผิดกฎหมาย หรือว่าเขาอาจจะได้รับกลิ่นของตัวกัญชา เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่เนี่ยที่อเมริกาเนี่ยเขาโอ้โหเขาได้กลิ่นไวมากเลยนะคะ อ่าทีนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกตรวจอ่าประมาณนั้น โอเค ทีนี้ถ้าเขาเรียกตรวจอ่ะไปดูนะ ว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงในการเตรียมตัวเพื่อให้การตรวจนั้นไม่เป็นปัญหานะคะไอเนี้ยเขาก็จะ บอกว่า how to bring นะคะ อ่า CBD gummy on a flight ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะว่า อย่างแรกเลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เขาบอกว่า อืม เราจะต้องเดี๋ยวนะคะ keep อ่าเนี่ยค่ะ keep them in their original package ก็คือ CBD gummy ที่เราจะเอาขึ้นเครื่องอะค่ะ เราจะต้องใส่ ใส่ซอง มีมีซองมาจากโรงงานเขาเลยนะคะ อย่าไปแกะซองออกไป อย่าไปดึงแค่ gummy อะค่ะ แล้วเอาไปใส่รวมกับยา อย่าไปใส่ตลับยาว่างั้นนะคะ จะต้องอยู่ในแพ็กเกจเอาขึ้นไปพร้อมกับแพ็กเกจเพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้อ่านได้นะคะว่าตรวจสอบแล้วเขาก็จะอ่านว่า manufacturer เนี่ยค่ะแพ็กเกจเนี่ยนะคะ จะต้องมี label นะคะ ที่บอกนะคะว่ามาจากที่ไหนนะคะ อันนี้ค่ะ เขาก็จะบอกว่าทางที่ดีเลยนะ คุณควรจะซื้อ CBD gummy มาจาก บริษัทที่มีชื่อเสียงอ่าเพราะว่าบริษัทเหล่านี้จะมีผลตรวจแลบอ่าเนี่ยค่ะเขาบอกให้เราอะค่ะปริ้นผลตรวจแลบอ่าเนี่ยนะคะ print the lab report อ่า นะคะ ไปพร้อมกับ CBD gummy เลย ถ้าเราแบบอยากจะเดินทางข้ามรัฐไปนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็ควรจะแนบไปเพื่อป้องกันปัญหา ทีนี้เนี่ยแนบไปพร้อมกับแพ็กเกจเลยนะคะ ทีนี้เขาบอกอะค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูนิดนึงว่าหน้าตาของผลแลบเป็นยังไงนะคะ คือผลแลบมันจะต้องโชว์ว่า thc อ่ะน้อยกว่า ศูนย์จุดสาม อ่า นี่ค่ะ คือบางทีหน้าซองมันโชว์นะ แต่เขาอะไม่ไม่เชื่อหรอกนะคะ เขาก็อยากได้ผลแลบแนบไปด้วย ซึ่งผลแลบเขาบอกเนี่ย ถ้าเป็นแบรนด์ดังๆอ่ะมันโพสต์บนอินเทอร์เน็ตเราสามารถไปปริ้นออกมาได้เลย อ่า อันนี้ค่ะให้ดู อันนี้เป็นอ่า ผลแลบนะคะ Certificate of Analysis ที่ควรจะแนบไปเวลาเดินทางนะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกอ่ะเนี่ยง่ายๆเลยเราเราลองดู เห็นไหมตรงนี้ thc not detect เห็นไหม อ่า CBD เจอ ยี่สิบห้าจุดสอง มิลลิกรัม อ่า เนี่ยค่ะ ก็แปลว่าอะไรเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะ เอามาจากตัว CBD อันนึง ก็แปลว่า CBD อันเนี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะ เขาไม่เจอ เขาไม่เจอ thc นะคะ ส่วนตัว CBD เองมี ยี่สิบห้า มิลลิกรัม เออ เนี่ยค่ะ แบบเนี้ย เอาขึ้นเครื่องอันเนี้ยผ่านไปได้ โอเคนะคะ ก็เนี่ยค่ะ หน้าตาอย่างเงี้ย มัน อันนี้มันขึ้นให้บนเว็บไซต์เลยนะ เวลาเราจะซื้อก็สามารถดูมันก่อนได้เลยนะคะ อ่า อ่า ทีนี้เนี่ย พอเราได้ผลแลบแล้วเราก็เขาเรียกเย็บรวมแม็ก แม็กไว้กับ อ่า ซองมันเลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้นเครื่อง โอเค ทีนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาจะบอกว่า โอเค เมื่อเราขึ้นเครื่องละ เรารู้ละนะคะ ว่าเราต้องเตรียมการยังไง มีอันนึงนะคะ อ่า เราก็จะต้องระมัดระวังนะคะ ว่าเราไปเมืองไหน อ่า รัฐไหน อันนี้ให้เราระวังนะคะ ว่าไปรัฐไหน เพราะว่าถ้าไปรัฐบางรัฐเนี่ยนะคะ เขาก็ไม่ ไม่อนุญาตเลยนะคะ อ่า ตัวเนี้ยจะต้องระมัดระวังเลยนะคะ ต้องเอาแบบ CBD เป็นศูนย์ไปอะนะคะ ถ้าเกิด CBD มันยังมีอยู่บ้างบางรัฐก็ไม่อนุญาตนะคะ อ่า ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยทางที่ดีที่สุดเห็นไหม ให้หา CBD กัมมี่นะคะ ที่ ตัว CBD เป็นร้อย thc เป็นศูนย์นะคะ อ่า ติดตัวเดินทางจะปลอดภัยมากเลยนะคะ อืม ทีนี้ก็มาเรื่องนี้ก็ถามว่าแล้วถ้าจะติดเอาไปต่างประเทศล่ะ ทำได้ไหม เขาก็แนะนำว่าถ้าไปต่างประเทศนะ ก็ไม่แนะนำให้เอาไป CBD ก็เถอะนะคะ อย่าเอาไปเลยนะคะ ที ทีนี้เนี่ยมีประเทศเดียวที่เขาบอกแนะนำ ถ้าจะเอาไปประเทศนี้ประเทศเดียวเสรีที่สุดแล้วไม่ แล้วไม่ ไม่ ไม่เจอปัญหาแน่นอนนั่นก็คือแคนาดา อ่า โอเค อันนี้ค่ะก็จะเป็นหลักปฏิบัติตัวนะคะ ที่เขาให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยว หรือผู้ที่จะเดินทางต่างเมืองหรือนักธุรกิจนะคะ เนื่องจาก CBD Gummy มันนิยมมาก เพราะว่าทุกคนอยากจะพกมันขึ้นเครื่องบิน แล้วก็นอนหลับอะนะคะ บนเครื่องได้เต็มอิ่ม ตื่นขึ้นมาก็ทำงานต่อได้เลยนะคะ ก็เลยเป็น Product ฮอตฮิตที่เขาออกบทความกันให้อ่าน ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นิดนึงว่าให้ไปดูรัฐนะคะ อย่างเนบราสกา อ่า เนี่ยไปดู อันนี้เป็นกฎระเบียบของเนบราสกาเลยว่า เนี่ยค่ะ เขาบอกเลยนะคะว่าห้ามเนี่ยเนบราสกาเป็นหนึ่งในรัฐที่ตอนนี้ยังไม่ปลดล็อกนะคะ นะคะ เขาก็เขียนเลยนะว่าห้ามนำของกินนะคะ food หรือ edible หรือชาหรืออะไรก็ได้นะคะ เข้ามาในมลรัฐนี้นะคะ อ่า เพราะว่ากัญชาเนี่ยถือเป็นความผิดร้ายแรงประเภทสี่ในเนบราสกา จะถูกทำโทษ สองปีนะคะ จำนะคะจำแล้วก็ปรับด้วยนะคะหนึ่งหมื่นเหรียญก็ประมาณสามแสนกว่าบาทสามแสนห้านะแล้วเขาก็เตือนว่า อย่าอย่าเอามานะคะ แม้แต่บราวนี่ชิ้นเดียวนะคะ ก็คุณก็จะต้องโทษเหล่านี้เลยนะคะไอ้นี้แหละค่ะ ก็เป็นตัวอย่างให้ดูว่า เออการเดินทางของเขาตอนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยเขาก็ได้รับการ educate ต้องเรียนรู้นะคะว่า เมืองไหนเดินทางใช้ตัวนี้ได้หรือไม่นะคะ ในปริมาณเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ โอเคนะคะ วันนี้สาระความรู้วันนี้นะคะก็ ประมาณนี้ละกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ